สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับผมที่เอามาให้ดูให้ชมกันนะครับ นี่ก็คือเซตเหรียญกาญจนานะครับผมก็มาตั้งแต่พี่ใหญ่เลยนะครับ20 บาท 10 บาท 5 บาท 2 บาท 1 บาท 50 ตังค์แล้วก็ไซส์เล็กครับ25 สตางค์ถามว่านะครับไซส์เล็กกว่านี้มีไหมมีครับเป็น 10 สตางค์5 สตางค์1 สตางค์และถามว่านะครับไซส์ที่ใหญ่กว่า 20 บาทเนี่ยมีไหมมีครับ ก็จะเป็นชนิดราคาเท่าไหร่ล่ะ150 300 600 แล้วก็มากกว่า 600 มีไหมมีครับบล็อกทองคำนะครับผม 1,500 3,000 และก็ 6,000 นะครับซึ่งมีราคาชนิดสูงที่สุดอ่ะนะครับคลิปนี้นะครับที่ผมเอามาให้ดูให้ชมกันนะครับเพราะว่ามี FC นะครับพี่ๆเพื่อนๆของเรานะครับได้เข้ามาติดตามผมนะครับเยอะแยะมากมายซึ่งนะครับหลายท่านมีเหรียญนี้แหละนะครับบางท่านอาจจะมี10 บาทบางท่านอาจจะมี5 บาทด้วย2 บาทด้วยหรือบางท่านอาจจะมี20 บาทหรืออาจจะมีไซส์เล็กนะครับ25 ตังค์แล้วก็50 ตังค์อะไรประมาณนี้อ่ะผมเลยขอเอานะครับรวมๆกันนะครับมาไว้ในคลิปเดียวกันเลยนะครับนี่คือเหรียญกาญจนานะครับ แต่ละเหรียญเนี่ยต้องบอกว่านะครับมีกระบวนการผลิตเยอะนะครับเนื่องจากว่าปี 2539 เป็นปีมหามงคลนะครับเนื่องในโอกาสที่นะครับในหลวงของเรานะครับรัชกาลที่ 9 นะครับ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีในวันที่ 9 มิถุนายน 2539 นะครับเหรียญนี้นะครับจึงเป็นเหรียญที่นะครับมีการผลิตเยอะนะครับมากเป็นพิเศษนั่นเองนี่คือเหตุผลนะครับมากนะครับมากกว่าเหรียญหมุนเวียนเสียอีกนะครับ เหรียญหมุนเวียนนะครับมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับเหรียญหมุนเวียนก็คือเหรียญเนี่ยนะครับนี่นะครับนี่เหรียญประมาณนี้ครับเนี่ยเหรียญหมุนเวียนนะครับ นี่คือเหรียญวาระนะครับกาญจนานี่นะครับเป็น1ใน61วาระนะครับเป็นเหรียญวาระนะครับเพื่อนๆอย่าจำสับสนกันนะครับและนะครับเหรียญวาระเนี่ยนะครับถ้าเราดูดีๆนะครับจับใส่มือหน้ากับหลังจะหันขึ้นไปทางเดียวกันนี่นะครับจะเป็นพระเศียรตรงนะครับทุกเหรียญเลยครับนะทุกเหรียญในนี้เลยครับถ้าไม่เชื่อแล้วผมลองหมุนดูให้ก็ได้ดูครับเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ เป็นพระเศียรตรงหมดเลยนะครับแม้กระทั่งน้องไซส์เล็กครับก็เป็นพระเศียรตรงหมดเลยดูนะครับ นี่นะครับนี่นะครับนี่คือนะครับรูปแบบหรือ pattern ของเหรียญนะครับวาระของเรานะครับ เอาถามต่อไปว่าเนาะนะครับเหรียญวาระพวกนี้ มีราคาเล่นหากันหรือเปล่าต้องบอกว่าถ้าเป็นสภาพผ่านใช้อะครับเหมือนที่ผมเอามาให้ดูในคลิปนี้นะครับ คือทุกร้านแหละนะครับทุกร้านนะครับและผมด้วยนะครับคือนะครับยังไม่รับซื้อนะครับเขาก็จะพูดเดียวกันหมดถ้าผมบอกว่าไม่รับซื้อเนาะนะครับที่อื่นก็คงไม่รับซื้อเหมือนกันนะครับโอเคเนาะแล้วรูปแบบไหนล่ะที่รับซื้อเอาง่ายๆครับ เมื่อกี้ใช่ไหมครับจับใส่มือใช่ไหมครับ แล้วก็หมุนหน้ากับหลังเป็นพระเศียรตรงนะครับรูปแบบที่รับซื้อครับง่ายๆครับก็คือหมุนแล้วครับหน้ากับหลังต้องสลับกันนะครับต้องสลับกันเนาะ มีแล้วมีเหรียญจริงไหมมีครับดูเหรียญจริงเลยนี่คือเหรียญจริงครับนี่คือเหรียญ10 บาทกาญจนานะครับที่เป็นรูปแบบของนะครับพระเศียรสลับที่นะครับผมจะเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับและจะประกาศรับซื้อในคลิปนี้เลยว่านะครับรูปแบบที่รับซื้อคือจับใส่มือหน้ากับหลัง นี่ นะครับง่ายๆเลยนะครับหน้ากับหลังนะครับหรือเอาด้านนี้ตั้งขึ้นก็ได้ อีกด้านหนึ่งต้องสลับกันนะตรงกันข้ามง่ายๆเห็นไหม นี่คือรูปแบบที่รับซื้อใครมีแบบนี้ครับเป็นพระเศียรกลับเนาะนะครับจะเป็น50 สตางค์นะครับ25 สตางค์นะครับหรือ1 บาท 2 บาท 5 บาท 10 บาท 20 บาท รับซื้อครับถ้าเป็นพระเศียรสลับเนาะนะครับราคารับซื้อสูงที่สุดนะครับ สูงที่สุดเลยยังไงก็ถ้าใครมีเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ จะชนิดราคาไหนก็ตามลองหมุนดูเนาะหากเป็นพระเศียรตรงนี้ยังไม่รับซื้อเลยครับยังไม่รับซื้อนะครับเน้นครับยังไม่รับซื้อครับรับซื้อแบบพระเศียรกลับนะครับแบบนี้เท่านั้นนะครับนี่ครับนี่จับใส่มือแล้วก็หมุนนี่ครับแบบนี้เท่านั้นถึงจะมีราคาได้ก็ขายได้นะครับสภาพนี้ครับเอาไปเลยครับ 1,000 บาทนะครับสวยๆคมๆได้ 1,500 บาทครับ สวยๆคมๆกว่านี้ได้ 1,500 บาทครับอันนี้ได้ 1,000 บาทครับสภาพไม่สวยเท่าไหร่แต่ถ้าสภาพนี้เนาะนะครับ ราคาก็ได้ประมาณ 1,300 ถึง 1,500 เนาะนะครับราคาสภาพนี้เนาะโอเคครับแต่ว่านี่เป็นพระเศียรตรงครับเหรียญเขาเลยขายไม่ได้นั่นเองเนาะเอาเป็นว่านะครับคลิปนี้ใครดูแล้วเนาะไม่เข้าใจนะครับไม่เข้าใจก็คอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะนะครับ อธิบายให้อีกครั้งหนึ่งเนาะเอาย่อๆเนาะนะครับรับแบบพระเศียรกลับอะไรแบบนี้ถ้าใครส่งรูปภาพนิ่งมานะครับดูไม่ได้ต้องถ่ายใส่กระจกอย่างเดียวให้เห็นอีกด้านหนึ่งหรือนะครับส่งเป็นคลิปวิดีโอมานะครับใครมีไม้ตะเกียบที่ใช้สำหรับนะครับกินก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณนี้ลองผ่ากลางแล้วก็เอาเหรียญครับยัดลงไปแล้วก็เอาเชือกมัดด้านบนครับแล้วลองหมุนดูครับตั้งตรงๆเนาะนะครับผมก็จะได้เห็นด้านหน้ากับด้านหลังโอเคนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันในโอกาสถัดไปสวัสดีครับ